สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 6 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 3 กับ 8 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 554 594 นะครับผม 55 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม และก็ 45 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 594 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 45 นะครับผมแอดมินก็เน้นให้อยู่นะครับผมเจาะให้ และก็ 49 นะครับผม 46 49 นะครับผม ก็เด้งบนเด้งล่างนะครับผม 3 ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 845 ออก 594 ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็เกือบเข้าโต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 สำหรับวันที่ 8 นะครับผม เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่งรูด 5 กับ 4 ชอบค่อยตามนะครับผมแอดมินทำไปตามสูตรตามแนวทางนะครับผม สำหรับ 9 91 93 96 และก็97นะครับผม สำหรับ5นะครับผม51 52 53 56กับ59นะครับผม สำหรับ4 41 42 43และก็47นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม92 57และก็48นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม99 77และก็44นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม มี691 853 847 543แล้วก็793นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผม วิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผม 91 97 แล้วก็ 96 ตัวรองนะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม 56 59 52 แล้วก็ 51 สำหรับ 4 43 41 แล้วก็ 47 สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 29 57 แล้วก็ 48 เบิ้ล9944 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 691 847 แล้วก็ 793 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ